กระโปรงลงไปอีก
ต้องสองข้างมันไม่พอ
ไปด้วยค่ะ
เดี๋ยวเขาด่าโดน
ไปด้วยค่ะ
อะไร เออ บ้า
เชียงใหม่ฝนจะตกนะคะครึมๆอ่ะอยากรู้ผู้หญิงนะ
เนี่ย เรากินอะไรไม่ได้แล้ววะ
อุ้ยคนจะ 5,000
ก็บอกเขาที่ว่ามัน
นี่มีข้าวเหนียว
ไม่กินได้กินไหม
หมูฝอยต้วมไปมั้ง
ทันเหรอ ต้มพี่จุ๋มไง
หืมต้มเหรอ
เมื่อวาน
มันเผ็ดเนาะ
มันจะแสบท้องหรือมันจะปวดท้องเอาตาม
เข้าใจ
ไปใส่เสื้อเร็วๆคนอื่นเสร็จแล้ว
ตัวทุกคนรอตัวแล้วตอนเนี้ย
เออ
ตัว เขาบอกว่าตัวเป็นคนไวไง
ไวค่ะคุณพ่อ
วัยชรา
เอาเข็มกัดตัวไอ้จุ๋ม ดอยยา จุ๋ม
พี่ใส่กางเกงค่ะ
เข็มกัดอะ
พรุ่งนี้ใส่ชุดเสื้อใส่เสื้อขาวเนี่ยพรุ่งนี้
ขา กัด
เออซองอยู่ในรถเดี๋ยวฝากผมไป
เดี๋ยวนะคะทุกคน
เหนื่อยลอยแล้ว
คุณการให้คุณหญิงก่อน
อ๋อง
ขอดูคุณพ่อหน่อย
เมื่อกี้ยังดีดร้องเพลงอยู่เลยตอนนี้อ๋องอีกแล้ว
นี่ค่ะคุณผู้ชายอยู่นี่ค่ะ
บ๊ายบาย
อ๋องละ
ไปด้วยค่ะ
ไวชราอีตัวใช่ไหม
ไม่ใช่ลา
ตัวไวไงไวชรา
ตัว
อ๋อดีแล้วใช่ไหมฮะ
พอดีแล้ว
ทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
แบบไม่มี
ปกติเลยตอนนี้
จะกล้องจะแบบอันนี้นิดนึงนะคะจุ่มหานี่คุณผู้หญิงก่อน
ดีกว่าเดิมอีกนะ เพราะว่ายาที่แรกเขาคิดว่าเป็นในโรคเบเซ็ต
คุณพ่อหายดีแล้วหายดีแล้วค่ะ
มันก็เลยทำให้ตาเติมมัวอะไรต่ออะไรตั้งแต่ที่เข้าแอดมิดตลอดมาเนี่ย มันยาตัวนี้มันทำให้ตาเติมเนี่ยใสขึ้น
แล้วตอนนี้มองชัดขึ้นใช่ไหม
จะใส่ไปเลย
มันมีส่วน
น้องบุ๋มใส่ชุดยาว
แต่ว่าเขาก็ยังวิเคราะห์ออกมาไม่ได้ว่าชื่อโรคตรงนี้คืออะไร
ใช่ค่ะ
มันเป็นโรคแบบ
กล่องมันใหญ่ไปวะพี่จุ๋ม
ภูมิอ่ะโรคภูมิ
หื
ภูมิคุ้มกันบกพร่องชนิดหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ร้ายแรงนะ
ไม่สามารถใส่
1 ใน 6 1
ก็ใส่เสื้อลายเมื่อกี้ก็ได้
600 คนในโลกอ่ะ
เออ
แต่ทับเข้าไปแล้วก็ไม่ต้องติรูดซิป
ใช่แต่ว่า ไอ้พวกนี้จะเป็นตัวไม่แรงไง
ไม่ต้องรูดซิปไง
ตัวแบบ
อันนี้ทองจะร่วงหรือปะ
คุณผู้หญิงคะ ไหน
ไม่ร่วงหรอ
ไม่ร่วงผูกไว้
ก็มาวันนัดหมออาจารย์ธีระ
ครับ
ใบนัดมันบ่ายโมง
อ่า
พ่อก็ไปเที่ยงครึ่ง
ครอบครัวน่ารัก
อ่า
อ้าวแล้ว
คิวไปคิวไปค่ะคนละไฟนะคะ
หมอเขาบอกก็ ไม่ได้มาบ่ายโมง
ไฟเดียวกันมาแต่ว่าเอ้ยคนละไฟไหมคะ
บ่ายโมง เข้ามา 5
ไปทำบุญ
พี่จุ๋มแกะ
โมงเย็น
นะคะ
พี่จุ๋มเอาอันนี้
อ้าว
อุ้ย
กล่อง
ทำไมใบนั้นมันบ่ายครึ่งอ่ะ
คุณพี่ค่ะขา
ในนั้นใบนัดไม่รู้เขาเขียนผิดหรือเปล่าแต่ว่าตอนเย็นอ๋
เอาอะไรนะ
นี่ไม่ได้ยิน
อมต่อสาย นะ อ๋อมต่อสายให้พ่อคุยกับหมอ
ครับ
หมอเขาบอกว่าอ๋อบ่ายโมงเนี่ยเขาจะมาให้เอาสายฉี่ออก
คุณพีทไปค่ะ
เอาสายฉี่ออกแล้วก็
อ๋อ
ขอดูคุณแม่คนสวยค่ะ
รอดู2-3 ชั่วโมงว่าฉี่ได้ไหมอะไรเงี้ย
คุณผู้หญิงกำลัง
โอเคไหมผีได้
แต่พ่อไปเอาออกก่อนแล้วอ่ะ
อันนี้จัดคอระเบียบคอเสื้ออยู่ค่ะแป๊บนึงนะคะเดินทางปลอดภัยนะขอบคุณค่ะ
พ่อไปเอาออกตั้งแต่วันจันทร์อ่ะ ก็ฉี่ได้มันก็เอาออกแล้ว
มันห้อยไม่ได้นี่
ช่วงนี้ก็พยายาม วันสองวันสามวันก็กินยาระบายทีนึง
ไปเชียงใหม่ค่ะ
ไลน์ไปปะ
มันมีสายห้อยป่ะ
มันดีขึ้นเลยนะ
ลายไป
โอ้
อืม
ดีเก่า
ฮะ
ได้ไป
เยอะเลยพี่เอ้ย
ลายไป เหมือนลายตาเลยตอนนี้
ดีฮะ
ก็ไม่ต้องใส่เสื้อข้างในเอ้ยข้างนอกถ้าอย่างนั้นน่ะ นี่แหละตัวขึ้นเครื่องเลย
ตายฆ่าตายฆ่าตายแล้วขึ้น
ก็ เสื้อยีนฉันนะยืมเสื้อยีนฉันไป
ไปค่ะ
เดี๋ยววันที่
โอ้ย
มันเข้าวัดด้วยวันนี้ไปวัดด้วยนะ
29 ไปเจาะเลือดดูว่าไอ้ยาชุดใหม่ที่กินเนี่ย
ใช่
นี่ไงเสื้อลายจุ๋มนะถ้าอย่างนั้นนะ
มันจะขึ้นขนาด
ไม่แต่ผู้ชายหนูไม่ได้
ก็มาถูกทางแล้วครับ
เออถูกทาง
เดี๋ยวจุ๋มไป นี่เสื้อลายอยู่ในตัว
ก็ถึง ไม่อยากย้ายไงเพราะว่าเขายื้อขึ้นมาได้แล้วอย่างเงี้ย
เอาวะ เอาไหม
ครับ
ถ้าเอาจุ๋มจะไปเอาสีดำของจุ๋ม
เพราะวันนั้นหมอเขาก็ยอมรับวันนั้นเขาบอกเขาเครียดกันหมดเลย
ไหน ได้เขาเครียดกันทั้งโรงพยาบาลเลยครับ
คุมทับน่าจะดีกว่าปะเอาลองคลุม
ไอ้วันแรกเครียดกันหมดเลย
มันก็น่ารักกว่าเมื่อกี้ปะ
ว่ามันแบบ 50-50ไง
เออ
พี่จุ๋มไปค่ะ
ใช่
พกไปด้วย
ไป
มีสิทธิ์ไปกับมีสิทธิ์อยู่อ่ะ
ช่วยคุณบุ๋มนะคะแบบทำบุญด้วยแล้วก็ไปช่วยแบบ
ใช่ใช่แต่ว่าเขาบอกว่า
รีด
มันคือมันดูดีขึ้นหมายถึงว่าเช้ากับเย็นเนี่ยมันดูดีขึ้น
เสื้อผ้าให้คุณบุ๋มนิดนึงนะคะ เพราะว่า ดูชุด
ไอตอนเข้าที่เข็นลงไปอ่ะ
คิดมาน้อง
พี่จุ๋มหน่อยค่ะจุ๋มใส่กางเกงธรรมดาค่ะ
พ่อขอภาวนา
ฮะ
ไหนอีตัว
ไม่เจไม่เข้ากับเจ
ต้องหาเอาอะไรห้อย
เอามาออกมา
ไม่เข้ากับฉัน
อ้าวตัวเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้โหอย่างนี้ใช้ได้
เอาถือกล้องจะไปหาเสื้อให้ยืมอ่ะ
นอยอ่ะ
มันแล้วมันไม่รู้จักเอาเสื้อ
กินข้าวก่อนดีเดี๋ยวปวดท้อง
ผ้ามาเร็ว
ก็บอกแล้วว่าเสื้อมันไม่เข้ากันเมื่อเช้าอ่ะ
เดี๋ยวเขาค่อย กินข้าวก่อน
แล้วมีจะไปหาอะไรมาห้อยอ่ะ
เดี๋ยวหาแถวนั้นแหละ
อะไร
ยืมจับนะ
เจอกันวันนะคะพี่จุ๋มพรุ่งนี้
ห้อย
โอ๊ยปวดท้องอ่ะ
เจอกันค่ะคุณแม่ เดว โหยหาวใส่กองเวอร์
เดวง่วงเป็นด้วยเหรอลูก
เดินทางปลอดภัยขอบคุณค่ะ
ปกติเดวไม่เคยง่วง
เสียงตื่นยังโต๊ะตื่นแล้วค่ะ ไปกี่วันเนี่ย ไป71 ล้านวันค่ะใช่ไหมเดว ไปกี่วัน
ไอ้คืนแรกอะที่
ไม่รู้เหมือนกันอะ
พ่อภาวนาบอกว่าขอให้ข้ามอีกวันเดียว
<laughs> ขอดูชุดพี่จุ๋มหน่อยค่ะ
จะไปก็ไปวันที่
สักครู่นะคะ
12 ไปวันเกิด
สั่งครีมคุณแม่ได้ทางไหน
จริงๆพ่อบอก
สั่งครีมแม่ได้ที่แบบ
พ่อพูดชั่วไปเพ้อไปแล้วล่ะ
ลี แก้มบุ๋ม
บอกว่าถ้าจะได้
ลีแก้มบุ๋มเป็น
ต่อคุณแม่เลยค่ะ
ไปวันเกิดแล้วกัน
ต่อลีแก้มบุ๋มค่ะ
เดวห้อยป้าหน่อยได้ปะ
สั่งได้ทุกอย่างนะคร
ออกแล้วบอกแล้ว
อ่ะ
ีม
วันเกิด
แล้วก็ตัวช่วยเรื่องหุ่น
อ่ะ ได้ละให้พี่พีทให้ลุงพีททำละ
ตัวช่วยเรื่องผิว
อืม
ก็ แล้วก็ขายทุกอย่าง
แม่สวยมาก
ก็สันขนาดนี้เนอะ
<laughs>
ยังสถานีต่อไปก็น่าจะมีอีก
ผิวขาวผ่องเป็นย่องใย
เราพอฝนอย่าตกนะก็ผิวไม่ได้สวยได้งานผิวก็บอกทุกคนให้ดูแลร่างกายผมไม่ได้สวยแต่ได้งานผม
<laughs>
ร่างกายอดทนก็ได้ งานหุ่นไฟเบอร์
แม่ตัวจริงสวยมากค่ะคุณแม่สวยขึ้นนะคะ
ขอบคุณค่ะก็อุดหนุนของแม่นะแม่จะได้มีกำลังใจในการทำอะไรได้หลายอย่าง
นี่แน่
เจ็บท้องอ่ะ
ชุดวันนี้ว่าไงคะแม่
เอ้า
ไปไหนกันคะเชียงใหม่ค่ะ
ไปวัดมันก็ต้องแต่งประมาณนี้ปะ
ใช่
ขอพิกัดเสื้อโมเดลหน่อยค่ะจะซื้อให้ลูก
มันน่าจะต้องใส่ถ่านนะ
ขายได้ทุกคน
ฮะ
นี่อะไรอ่ะ
มันน่าจะต้องขายใส่ถ่าน
ป๊อปปี้
ต้นรีค่ะแม่
ดีมากเลยเนาะ
เดี๋ยวทำให้
โอ้ยรีดไอ้น้ำลูก
แล้วเอาถ่านที่ไหนอ่ะ
เก่งนะพี่ใจ
ขอพิกัดเสื้อโมเดลอ้าวเลอะละหนึ่ง
ชุดน่ารักมาก
จริงปะเนี่ย
เพราะผมซื้อให้เนี่ย ไม่รู้
เอาป้าซื้อให้ป้าซื้อให้ที่ไหนคะ
ลืมค่ะ
จบ แม่บุ๋มราศีคุณแม่จับเวอร์
ใช่
เอามาเลดี้ปะ
มา ไปเปลี่ยน
ไม่ใส่คุมเลย
นี่
เอาคือแบวแท้
โอ้โห ตัวที่ใส่อยู่นั้นไม่แววไง
หนูอ่ะน่าจะไปเลี้ยงซาริโอ
อ๋อ ที่มันเป็นนี่แล้วถ้าเราไม่เลี้ยงมันจะออก
คุณพีทไปค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
เดลรู้ได้ยังไงว่ามันจะออกจากบ้าน เดลบอกว่าอันเนี้ยถ้าเราเลี้ยงแล้วถ้าเราไม่ไอ้นี่มันจะออกจากบ้าน
เพราะว่า
แล้วมันมีถ่านไหมไม่มีถ่าน
มีต้องหารสองเอง
นั่งเครื่องค่ะ
แล้วเราจะหมุนขายเปิดได้ยังไงอ่ะ
ต้องไขควง
วันเดียวเองค่ะ
แล้วเราต้องหาไขพกไขควงไปเหรอ
มีตัวเปิด
ไม่เราขายออกทีเดียวไง
ไปค่ะ
แล้วก็ใช้ได้เลย
แล้วไขเก็บอ่ะ
ทำไมต้องขายเก็บอ่ะมันใส่ถ่านค้างไว้เลยนะ
เราไม่มีถ่าน
ฮะ
เรามีถ่านไหมพี่ถ่านแบบไหน
ชอบแม่ดีอารมณ์ดี
มัน
ถ้าสองเลยเดี๋ยวลองเปิดดูก่อน
อันนี้มันยังมีอีกตัวหนึ่งตอนนั้นบุ๋มของบุ๋มเราซื้อสองตัว ตัวนี้ตัวใหญ่ ของบุ๋มยังไม่ได้ตัดขา เอาไว้ใส่
เช้าเย็นกลับ ไปกลับพรุ่งนี้ค่ะ เออ นั่นแหละตัว ดีกว่า
ดีกว่าไหม
ตัวไปหลับต่อในเครื่องแล้ว
ไม่ได้ไปค่ะน้องมิเธอไม่ได้ไป
หยุด ลินตัวมาวินอะไรนะมินตัวใหม่อ่ะ มันไม่สู้ตัวเก่าไม่ได้วะ แล้วบุ๋มก็ซื้อแป้งมาให้ขาวจั่วเลย
พี่จุ๋ม ไขควงอยู่ปะ
ไข่ควงเหรอ ตัวถืออันนี้
อยู่นี่ครับ
อุ้ย
หนูซื้อมา
ชุดน่ารัก
cushion ขาวมากเลย
สวย
หนูจะฉี่เปล่าฉี่ไม่มีนะ
หนูก็จะฉี่
เสร็จแล้ว
ใช่ค่ะ ไปทุกคนค่ะ
ทำไมมันไขไม่ได้ ช่างในตำนานใหม่
ไปทำบุญค่ะ ทุกคน
เดี๋ยวไม่ฉี่เหรอ
ไปทำบุญ
แล้วเด็กอยู่ไหนอะ
ที่เชียงใหม่
เด็ก
เอ้ยเขากลับไป
อยู่
ติดกระเป๋าเลย
ยังนะเดี๋ยวนะ
ใหญ่มาก
อ่ะถือเดี๋ยวจุ๋มจะเอากระเป๋าขึ้นรถก่อน เด็กน้อยยังกลับไปแล้วปะที่ไป
แล้วเห็นจักรยานอยู่
นี่กระเป๋าทั้งหมดเลยเหรอ
อุ้ยผม ใช่ค่ะคน ไอ้
ไหนกระเป๋าตัวล่ะ
ตัวเอาเองมะ เอาหมุนนี่ก่อน
กระเป๋าตัวล่ะ
เดี๋ยวให้เด็กเขามาเก็บ
กระเป๋าใหญ่นั่นเลยเหรอ
ไม่ค่ะโปรดเล็กค่ะแม่
ตัวโหลดต้องโหลดสิเพราะว่าตัวมีพวกเครื่องทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
โหลดหมดเลยค่ะ
กรรไกร เหรออันนี้ไม่โหลดเหรอ อยู่ในนี้หมดเลยไม่เป็นไรพวกนี้ กรรไกรก็ไม่ได้ใช้
เอ้ยอันนี้คุณบุ๋มเขาจะใส่กระเป๋าหรือเขาจะหิ้วไปนี่
ไม่แกะไม่ออกอ่ะ
คุณบุ๋ม
พี่พีแกะให้หน่อย
กระเป๋านี่ใส่ไปเลยเหรอ
ฮะ แม่ไม่แกะไม่ออกหรอ ไหน
เนี่ยดู
กูตาย
หรือว่าพับซ่อนไว้ข้างในมันอาจจะไม่หลุดก็ได้
ตื่นแล้วค่ะ
ตอนผมมาเนี่ยผมใส่ยังไงนะ
หนูต้องใส่เข้าไปอันนี้ดิ
สวย
ใส่ได้ไหมน่ะ
ไปเตรียมทำบุญที่เชียงใหม่พรุ่งนี้กันค่ะ
ยังยัง
เจอกันนะคะมัม พี่เก่งไปไหมคะพี่เก่งไม่ไปค่ะ
เราดูดิ พีทต้องอย่างนี้เหรอ
อุ้ยกระเป๋าน่ารัก อุ้ย กระเป๋าเป็นแคนดี้อ่ะ
แคนดี้ดูแคนดี้หรือเปล่า
คุณพีทแต่งตัวชิลสุด
เป็ดบุ๋มไม่อยู่นะ ไปไหนอะ
ย่างค่ะ
อยู่ห้องโน้น
ได้
ไปตามเป็ดมาดิเร็ว
ๆวันที่ 28วัดคันธารามเชียงใหม่ใช่ค่ะ
นี่ไง
พี่จุ๋มเรามีผ่านอย่างนี้ไหมครับ
คะ
ผ่าน 3A
มันจะมีนะ
2 4กล้อง
เขาบอกว่าชุดกบทำบุญตั้งแต่ตอนนี้เลย
ไม่ บุ๋มเป็นคนเรียบร้อยดูกาลเทศะ เขาจะไปวัดเขาก็ต้องเรียบร้อยไง แต่เขาเกลียดเปลี่ยนไง
มีแต่ก้อนใหญ่
เดล
เนี่ยก้อนใหญ่ใช่ไหม
ค่ะ
น่ารักปะ
พี่หมี
มีแต่แบบ
นั่งมาไหม
ไม่เป็นไรครับ
ก้อนใหญ่เลยค่ะ
แบลแบล
ต้องแวะเซเว่น
ต้องแวะเซเว่น
ซื้ออะไรนะคะ
อ่านมีแต่ก้อนใหญ่
อันนี้เมื่อกี้ใครบอกว่าอยากเห็นชุดพี่จุ๋ม
แม่
ใส่เสื้อด้วยมันจะได้เข้า เออนี่ ดอลล่าสาว เออ เออ
รู้สึกว่าพี่โต
รู้สึกว่าเสื้อตัวเล็ก
รู้สึกว่าไม่รู้สึกว่าพี่โตขึ้นนะ
พี่พีท
เนาะ รู้สึกว่าเสื้อตัวใหญ่ไปนิดนึงไหม
รู้สึกว่าพี่น่ะตัวเล็กก็ตัวใหญ่ขึ้นกว่าเก่า
อะไรอ่ะ
เสื้อหด
สีทองไง
อ๋อนี่ไลฟ์สด
มันเป็นสไตล์ค่ะนี่มันเป็นสไตล์นะคะนี่
มีคนถือกระเป๋าขึ้นเครื่อง
เวลาเดินอย่างนี้
มีใครเข็นกระเป๋าขึ้นเครื่องไหม
มีใคร
ไม่มีค่ะ
มีแม่
นะ
แม่ไม่ได้โหลดเหรอ
ไม่โหลดแม่ไม่มีอะไรเลยแม่กระเป๋าแม่
ไหนของพี่หนักไหมถ้าไม่หนักเอา เดี๋ยวเอาของพี่ขึ้นไหมถ้าอย่างนั้น
เราไม่โหลดเราไม่โหลด
พี่จุ๋มนี่มีถ่านอันนี้ปะ
ของแม่ไม่โหลด
เอาของพี่ขึ้นไหมไม่ต้องโหลด
ถ่านอันนี้ปะ
ไม่มีเดี๋ยวต้องซื้อหน้าบ้าน
ไม่มี
ของแม่ไอ้นี่ปลอดภัยแม่ติด
ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
จุ๋มต้องฝากไว้ในกระเป๋าแม่
เอาใส่ของพี่มา
วันที่กระเป๋า
แต่ไซส์แม่แค่
จะยับปะ
ใส่ของพี่หรือของคุณผู้หญิง
จะหักไหม
แต่ไซส์พี่จุ๋ม carry ได้ไซส์
ของพี่เหรอ
ของพี่พีทอะไอ้ของแม่อะ
พี่บุ๋ม carry ไม่ได้
ไม่ถ้ากระเป๋าว่างอ่ะ
พี่จุ๋มเสื้อใส่ในกางเกงสวยเลยค่ะ
ว่างอยู่ไหม
ว่างใช่ไหมคะงั้นก็ฝากคุณผู้หญิงเหรอ
เอาเดี๋ยวดูก่อนก็ได้มั้ง
อะไรเป็นอะไร
อยู่หลังรถไง
ฮะ
เอาไหม
พี่บุ๋ม
มัน
กลัวมันหัก
ไม่ของพ่อไม่ได้โหลดสองคน
ของฉันขึ้นได้ปะตัว
ฮะของพ่อก็ไม่โหลดเหรอ
ขึ้นได้
เออ
กระเป๋า
เออฝากพ่อด้วยก็ได้
พี่บุ๋มเขาบอกว่าแม่ทำบุญตั้งแต่ตอนนี้เลย
เอาไปฝากผู้ชายทั้งนั้น ไป
คืออะไร
ใช่ใช่จ้ะ
ชุด
อะไรอ่ะ
คืออะไรวะ
เอาไปใส่กระเป๋าเถอะ
เขาบอกว่าชุดแม่ทำบุญตั้งแต่ตอนนี้เลย
เอาไปผู้ชายดีกว่าไป
ใจสงบ
มันคืออะไรมีค่าใช่ไหม
เป็ดกินแมงไหมลูก
ไม่ค่ะ
พาพ่อพักผ่อนเหรอคะ
200,000 200,000
พาคุณพ่อไปทำบุญด้วยค่ะ เออเออเออนี่แน่
คิวกลัวไม่ทั
เป็ดนะ
พี่คิวอ่ะ
เป็ด
พี่คิวอ่ะ
ใครดูหมาแมวคะ
เป็ดอยู่ไหนอะ
มีหลานพี่จุ๋มนะคะ
จุไม่เป็ด
ไม่ จะเอาไหมใส่ไหม
เออได้อยู่นะ
วาย
อันนี้ดีกว่าไหมปลอดภัยไร้กังวล
นี่ไงเป็ด
รถ
Has
คุณผู้ชายใส่
ใต้โต๊ะ
คุณผู้ชายลูก
เออ
ไม่ไม่ได้ใส่ของได้หมดใส่ของใครก็ได้
Hi
ยังไงแม่
ฮะ Hi
ตัวเอาของพ่อมาใส่เร็ว
อ่ะ
รีบใช้ถ้ามีอะไรเพราะเราอายุเยอะแล้ว
เอาถ่ายไป
ไม่ตัว
ตัว
ฮ่อ
ไอ้ที่
อะไรนะคะ
พูดทางไม่ชัด
ผู้หญิง
พูดกะเหลี่ย
คุณผู้หญิงจ๋า
จ้าลูก
คุณผู้หญิงปลดล็อก
ฉันว่า
เขาบอกว่าแม่ลีสวยมากละมุนสุด
รีบใช้มีอะไรก็รีบใช้เพราะอายุเยอะแล้วไง
แล้วนี่โทรศัพท์ใครอ่ะ
เขาบอกว่าเป็ดกินซุป
ของแม่
คุณลี
ไก่จะบ้า
ไป
เอาโทรศัพท์เดี๋ยวหายไปไหนอ่ะ
นี่แน่
นี่ไง
แล้วงี้อันนี้ทำไงอ่ะ
กระเป๋าคุณผู้หญิงก็สวยเนาะ
แล้วเอาไขควงเล็กไปแล้วก็
ฐานไม่มีแต่ก้อนใหญ่ค่ะ
เอาเครื่องไปเดี๋ยวซื้อเซเว่น
เห็นไหมเรียบร้อยไหมล่ะ
แคมเปญวันนี้แม่ลีชนะเขาบอก
ผู้หญิงเดี๋ยวนะ
อุ้ยเจ็บอ่ะ
หรือมันจะทับแน่เลยต้องให้คุณผู้ชายหนูว่า
ใช่ใช่ใส่กระเป๋า
คุณพ่อไปค่ะ
ปู่เจนดีกว่าครับ
ทับไม่ได้
ใช่ไหม
คุณผู้ชาย
ค่ะ
เอาของคุณผู้ชายดีกว่าค่ะ
คุณแก้มบุ๋มมีน้องกี่เดือนคะยังนะคะ
เดวปิดประตู
ยังเนาะ
ห้อง
แคนดี้
ไม่ประตูห้องน้ำหนูค่ะปิดไฟให้ด้วยใครเข้าคนสุดท้าย
เสื้อพี่พีชสวย
เออ
พีทหรือเปล่า
ป้าบุ๋ม
ยี่ห้อนี้เลยค่ะ
ฉันปิดไฟแล้วจ้าฉันออกมาแล้วจ้า
ใช่เหรอ
วันๆตามไล่ปิดไฟห้องน้ำนี่แหละ
โมเดลโตขึ้นมาก
อ๋อ ดีแล้วบุ๊ ตัวกาแฟจุ่มซื้อมาให้ตัวไว้อยู่ในตู้เย็นเนี่ย
จริงเหรอ
แล้วมันไปยังไงอ่ะ
เขาบอกพี่พีแต่งตัวเท่มาก
กินตัวนี้
ตัวไม่ตื่นเลยนะมันตื่นแล้ว
ใส่กล่องมันไหมคะหรือใส่ซิปล็อก
โอเค
ซิปล็อกมีไหม
ซิปล็อกดีกว่า
ดูชุดนะตัวดูชุด
เฮ้ยตัว
ทุกคนน้องกลับมาประเทศไทยโดย
นะตัวดูชุดนะตัว
สวัสดิภาพมาก
คือแบบ หน้าไม่ได้
ตัวหันมานี่เร็ว
ปิดอ่ะ
น้องมาถึงไทยแล้ว โมเดลนี่ชื่ออะไรคะ
พี่จุ๋มเจอแล้ว
มิกุเห็นไหมเด็ก
จ๋า
เจนอัลฟาจะ
อุ้ย
เสื้อทานเหรอ
รู้จัก
ไม่เอาเจอถุงสีทอง
ไหนอะเจ๊ เจ๊ไหนอะ
กาแฟอยู่ในตู้เย็น
ฮะ
ไม่เดี๋ยวนะคะ
กาแฟใคร
พี่ซื้อเซเว่นมาเผื่ออีกตัว
เอาไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ไอ้นี่เอาไปยังเขาเรียกอะไรนะ
เย่มิกู
พัดลมเรียบร้อยแล้วค่ะ
น้องกลับมา
อุ้ยชีเป็นมาม่า
ใช่
หมวกเหมิกของ
อุ้ยเดี๋ยวเราจะโดน
ไม่มันห้ามกิน
มา
ห้ามกินเหรอคะ
ฮะ
ทำไมอะคะ
มันจะมาแกะ
คุณผู้หญิงไปไหนแล้ว ตัว ไป
คุณผู้หญิงเข้าห้องน้ำอ้าวเจ๊เดือถือดิ
เราขึ้นเราต้องนั่งข้างหลัง
สภาพ
หนึ่งคน
อ่ะ โอ้โห จุ๋มมองกล้องหน่อย
อีน้องที่น่ารักมากเลย
เจเดว
น้องอะไร
ไหน
พี่แดนรู้สึกว่ามันจะพี่โตไวเลยนะ กระดุมติดไม่ได้แล้วค่ะ
ไม่อยู่ดี
หมวกคนละสีเสื้อคนละสี กระเป๋าคนละสี
มันเป็นสไตล์น้องเดว พี่จุ๋มมีศิลปะในตัว
ไปโมเดลขึ้นรถกันค่ะ พี่วิทย์เดี๋ยวแวะเซเว่นหน้าบ้านแป๊บหนึ่ง อันเล็กก็ได้ค่ะขอด้วยผ่านเลย
จุ๋ม
ปิดไฟก่อน นิดนึง
เอาบัญชีติดโทรศัพท์ไหม
ฮะ
เดี๋ยวต้องให้เด็กน้อยมาหาหมา เพราะว่าเขาต้องไปแพ็คของนี่หว่าวันนี้ใช่ไหมผม จะให้เขามาดูคนบนรถอีกรอบนึง
คนสุดท้ายในบ้าน
อืม
ไป
ตัวกับคุณผู้หญิง
มา
เอา
จริง
ทุกคน
ของ
หรือ
ไปแล้วนะคะบ๊ายบายนะ
ขึ้นกระเป๋าก่อน พี่อุ่นไปไหนแล้ว
เร็ว
อืม
เขาไม่เอาคุณผู้หญิงขึ้นให้แก
หยุดเลยนะ
นั่งในรถไง
หยุดเลยปะ
ใคร
หยุดเลยไหม ปุ่ม